สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องงบงไงจะใครล่ะนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Mini World EP 4 นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาฟาร์มเวลตามหน้าคลิปเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตแบบ spoil นิดนึงนะครับ จะฟาร์มเวลก็เลยแบบ ต้องเอาอาวุธไปเนาะ เพราะว่าเราจะได้ฆ่า monster เราจะมาแยกหินก่อนนะครับ เราเอาไปแค่นี้เนาะ ที่เหลือเราจะเอาเก็บใส่กล่องหมดเลย อาหารเอาไปด้วย สักครู่นะครับ โอเค เราพร้อมจะออกเดินทางแล้วนะครับ ไปกันเลย ยกเว้นพ่อมด เราไม่ต้องยุ่งกับพ่อมดเนาะ พ่อมดเราไม่ต้องยุ่ง นี่เลยนะครับ การที่ได้เลเวลที่ผมทำมาก็คืออาจจะต้องล่าสัตว์หรือ monster นะครับ จริงๆด้วย โอ้ ตรงนั้นมีพ่อมด เราจะไม่ยุ่ง พ่อมดเราจะไม่ยุ่งนะครับ กินเลย เราอาจจะหาใกล้ๆบ้านนี่นะครับ ตรงนี้คือแบบเป็นที่แบบเหมือนเขาสร้างบ้านมาให้เลยนะครับ แบบในอนาคตต้องมีการทำอะไรกับตรงนี้แน่ๆ โอเค ทำไมเราตีเขาไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เราลองตีเขาดู เนี่ยตีไม่ได้ ทำไมไม่รู้อะครับทุกคน โอ้ my gosh สักครู่นะคะ เดี๋ยวปีนขึ้นไปหาบ้านก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เนื้อสัตว์ และเลเวลผมก็ถึง1เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะปิ้งเนื้อก่อนเลย <coughs> เดี๋ยวผมจะหาที่ตากปลานะ ปลา วัตถุดิบไม้กับเชือก วัตถุดิบไม้เหรอ เชือกเราสามารถคราฟเชือกได้ไหม เส้นใยพืช เดี๋ยวผมหาเส้นใยพืชก่อนนะครับ โอเค ปลา ผมจะทำที่ตากปลา ขัดเชือก โอ้ย เราต้องคราฟเชือก <coughs> ปลา ที่ตากปลา 10 อัน อุ้ยผลไม้เกล็ดยักษ์ของเรา ตรงนี้แล้วกัน ปลานี่เราตากได้ไหม ได้เนาะ เดี๋ยวนอนก่อนนะครับ ติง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 โอเค เนื้อไก่ แล้วเอาเนื้อไก่ไปตากได้ไหม อ้อปลาบ้องแบวแห้ง เราไม่สามารถเอาไก่ไปตากได้หรอ โหโห เดี๋ยวเราคราฟอันนี้ดีกว่าหม้อหิน ต้องใช้วัสดุหิน บล็อกกรวดเหรอ ไม่เป็นไร เราไม่มีปัญหากับบล็อกกรวด เพราะว่าเรามีเยอะมาก โอเค ไม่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 ครับ อันเดียว โอเค เตาเผา อันนึงไว้ต้ม อันนึงไว้ อันนี้ดีกว่า เอาไก่ไปต้มได้อะไร <laughs> มันคืออะไรอะไก่ย่างหนึ่งถัง ว้าว เอาปลาบ้องแบวแห้ง สองอันเนาะ อุ้ยปลาทอดน่ากินอะ ถ้าเรามีข้าวโพดเราสามารถปลูกแป้งข้าวโพดได้นะครับ ข้าวโพด ข้าวโพดหน้าบ้านขุดไปเลย แล้วก็เอาอันนี้แปะ โอเค แล้วก็เอาข้าวโพดมา แป้งข้าวโพด โอ้ย โอเค แป้งข้าวโพด เอาแป้งข้าวโพดมาใส่นี่จะกลายเป็นบะหมี่นะครับ ถ้าเราเอาเมล็ดข้าวโพดไปใส่จะได้อะไร อันนี้แค่สงสัยนะ อย่าไปทำตาม <laughs> ซึ่งของนี้มันเป็นที่ โอ้ย อะไร โอ้ วิ่งเร็ว รอสักครู่นะคะ จะปิ้งอาหารแบบเยอะมากเลย ว้าว ซี่โครงทอดใหญ่ เหลือเนื้อแกะก็ใส่ไปเลย ว้าว ซี่โครงทอดพรีเมียมเลยเหรอ ซี่โครงทอด ว้าว อะไรหน้าบ้านอะหมาป่า แป๊บนึงนะคะ ไปจัดการหมาป่ากัน ดาบก็จะพังแล้วเนี่ย โอ้รู้สึกว่าทำไมพ่อมดมันเยอะขึ้นอะโอ้ย โอเค ได้อาหารมาแล้ว เป็นอาหารที่แบบ เราลองกินไก่ย่างหนึ่งถังดูนะ โอ้ ไม่ ไก่ย่างหนึ่งถัง คือ โอ้โห อันนี้คือมีแต่ของพรีเมียม พวกของกินเราจะเก็บไว้ ในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นประเภทเนาะ เก็บไว้ในนี้ก่อน แล้วก็ อะไรที่ไม่ใช่ของกินผมจะเก็บไว้ด้านนอกนะครับ วัตถุดิบไม้ขวดแก้ว หิน หิน แล้วก็แร่โลหะผสมทองแดง นี่โอเค ใน EP หน้านะครับ อาจจะเป็นคลิปอะไรทุกคนรอดูนะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็รอดู นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดอันนี้ไปปลูกก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะมีความสั้นนิดนึงนะครับ โอเค เพราะคลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ <laughs> คิดว่าจะพูดว่าอะไร เฉลยจะพูดว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP 1 1.2 เอ้ย ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP 1 1.1 EP 2 และ EP 3 ก็ไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ